ขยี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้ำยกโขยงมาที่วัดป่าเลไลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่นะคะก็ตอนนี้นะคะน้ำยืนอยู่ที่หน้า วิหารหลวงพ่อโตนะคะ ก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเรานะคะ มาเลยค่ะ มีเมนูอะไรเด็ดๆมาแนะนำพี่น้ำบ้างเอ่ยอ๋ออันนี้เป็น
แกงป่าลูกชิ้นปลากายครับเป็นปลากายแท้ครับของเรา
ปลากรายแท้ซึ่งเราก็ทำสดใหม่
ใช่ครับ ได้ปลามาเราต้องมีมาตีเพื่อให้มันเหนียวครับ
มันต้องเหนียวใช่ไหมและด้านนี้คือ
ใช่ อันนี้คือปลาช่อนเผาครับผมอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มกะปิครับผม อันนี้จะเป็นแจ่ว
แจ่ว
ซีฟู้ดแล้วก็น้ำพริกเผาแมงดาครับผม
อ๋อหาทานยากนะคะบอกเลย
ใช่ อันนี้อร่อยครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะพี่นิดค่ะวันนี้ทำอะไรกินกันดีคะพี่นิด
สวัสดีค่ะ ก็จะมีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนู
ค่ะ
จะเป็น ทอดมันปลากาย ซึ่งปลากายที่สุพรรณเยอะมาก
ใช่ใช่แล้วเราก็ไปตามล่าหาวัตถุดิบกันมีอะไรบ้างคะตอนนี้ที่เราจะต้องซื้อ
ก็จะมี ปลา ปลากาย
ปลากรายค่ะ
ใช่ค่ะน้ำพริกแกง
น้ำพริกแกง
ใช่ค่ะโอเค
ได้เลยค่ะนี่ ทอดมันปลากรายปลายพี่นิดนะคะขอบพระคุณมากเลยหอมหอมค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมนะคะ
เนื้อแน่นๆเลย ค่ะ ได้เลยชิมเลยค่ะ เหนียว เหนียว
อร่อย นะอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยมากด้วย กลมกลืนลงตัวเป็นอันดีค่ะเป็นรสชาติ ของทอดมันปลากรายที่เรา
ต้องลอง
ชอบ ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสี่ท่านันี่เจ้าของร้าน
สวัสดีคร บ
ขนาบน้ำอันเลื่องชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีนี่น้ำได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้วถามจริงๆค่ะอยู่มานานมากแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเป็นมา20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะนี่ยังไม่เกิดเลย
ครับ
<laughs> และที่นี่นะคะขึ้นชื่อเรื่องอาหารไทย
ใช่
รสเลิศวัตถุดิบที่สะอาดและบรรยากาศที่ร่มรื่นใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ลูกค้าเยอะมากไหมคะปกติแล้ว
เยอะครับก็เรื่อยๆครับ
เยอะ เพราะว่าเราเปิดวันไหนบ้างทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับแล้วก็จะมีรับเป็นทัวร์ด้วยครับ
อ๋อรับทัวร์ด้วย
ใช่ครับ
ทัวร์จากต่างชาติหรือว่าคนไทยคะ
ได้หมดเลยครับ
อ๋อได้หมดเลย
300-400ท่านเรารับรองได้
ทำทันเหรอคะ
ครับทำทันครับมีทีมงาน
แม่ครัวมีเยอะใช่ไหม อ๋อมีทีมงานเยอะนะคะ
ครับทีมงานครับทีมงานมืออาชีพครับ
นี่ถ้าสมมติว่าขอข้ามขั้นตอนก่อนเลยนะถ้าสมมติว่าเราอยากจะมาจัดทัวร์เราต้องโทรมาที่ไหนอะคะ
ครับผม โทรมาที่เบอร์ 089 089 206 2077ครับผมหรือว่าติดต่อทางไลน์ก็ได้ครับ
ที่
Assignment KNN สุพรรณครับผม ครับผม ID ไลน์
นะคะก็ติดต่อกันมาได้ถ้าหากว่าใครที่ต้องการเขามีห้องจัดเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับผม ใช่ครับมีโซนจัดเลี้ยงมี
อ๋อ
จัดงานแต่งได้ครับผมใช่ครับ
จัดงานแต่งงานวันเกิดงานรับปริญญาอะไรนี้ได้หมดเลยนะ
ใช่ครับ ได้หมดเลยครับมีพื้นที่
แล้วถ้าหากว่ากินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วนี่ข้างหลังมีกาแฟ
ครับผม ครับผม
มีคาเฟ่น้ำมาชิมมาแล้ว
มีขนมหวานมีเค้กเค้กเราเป็นเค้กทำเองครับ
อร่อย
homemade ครับผมเป็นน้องชายทำ
อ๋อ homemade มัน อ๋อจริงเหรอคะอุ้ยเมื่อกี้ก็เห็นมีอะไรนะเป็นชีสเค้กใช่ไหมคะแล้วก็เป็น
ครับผม ใช่ครับ
crème brûlée
เคมูเล่ครับ
อุ้ยน่ากินน่ะเดี๋ยวต้องลอง
ครับผม
<laughs> แล้ววันนี้นะคะมีเมนูอะไรเด็ดๆมาแนะนำพี่น้ำบ้างเอ่ย
ครับผมก็จะเป็นเมนูต้มนะครับแกงป่าลูกชิ้นปลากายครับเป็นปลากายแท้ครับของเรา
อ๋ออันนี้เป็น ปลากรายแท้ซึ่งเราก็ทำสดใหม่
ใช่ครับ ใช่
ทุกวัน
สดใหม่ได้ปลามาเราต้องมีมาตีเพื่อให้มันเหนียว
อ๋อต้องตีก่อน
จะเป็นเอกลักษณ์ของปลากายลูกชิ้นปลากายครับ
มันต้องเหนียวใช่ไหมคะนิดนึง
ใช่ ครับผม
และด้านนี้คือ
อันนี้คือปลาช่อนเผาครับผม
ปลาช่อนเผานี่ก็ชอบร้านนี้อย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหม
ครับช่อน
สวยอะดูสิ
ครับผม
เขาแบบใส่ใจอ่ะน่ารักนี่ก็เป็นนอกจากจะเป็นอาหารลิ้นแล้วก็ยังมีอาหารตาด้วย
ใช่ครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าในรายการยังไงหน้าร้านเหมือนอย่างนี้ครับผมใช่ครับมีทุกจานครับผม
อย่างนั้นเลย นะคะแล้วก็นี่มีน้ำจิ้ม4แบบ
ใช่ครับ
อุ้ยอะไรบ้างคะนี่
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มกะปิครับผม อันนี้จะเป็นแจ่ว
แจ่ว
ซีฟู้ดแล้วก็น้ำพริกเผาแมงดาครับผมสี่ตัว
อ๋ออุ้ยน้ำพริกเผาแมงดา
ครับผม
หาทานยากนะคะบอกเลย
ใช่ อันนี้อร่อยครับตัว
เดี๋ยวต้องลอง <laughs> เดี๋ยวต้องลองสิปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิตาเห็นไม่เท่าลิ้นชิมและอันนี้ล่ะคะ
ครับ ครับ <laughs> อันนี้เป็นผัดฉ่าปลาคังครับผม
ผัดฉาปลาคังนี่ก็ปลาหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
เมนูปลาที่นี่ขึ้นชื่อใช่ไหมคะเป็น signature
ใช่เพราะเกี่ยวใช่ครับก็เป็นพวกปลาแม่น้ำครับปลามาปลาคังนี้ครับผมเมนูปลาช่อนเผานะครับเราเผามันเป็นเมนูทำใหม่ทำสดอะครับ เพราะถ้าหน้าร้านมาสั่งต้องรอเวลาประมาณ40 นาทีครับ
โอ
ถ้าลูกค้้าสนใจก็โทรมาจองไว้ได้ครับสั่งไว้ก่อนเพราะมันใช้เวลาทำมาเป็นทำสดนะครับ
ทำสด
ใช่ครับเราเผาใหม่ใช่
ปลาช่อนเผานี่ต้องใจเย็นๆเลยนะคะถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆนึกอยากมาอุ้ยอยากกินปลาช่อนเผาต้อง
ใช่ อาจจะเสียอารมณ์ว่าต้องรอนานครับผมแต่ถ้าไม่รอนานก็สามารถโทร
รอนานนะคะ
มาสั่งอาหารไว้ได้ครับผม
อีกที่ที่เบอร์
0892062077ครับผม
ฉันจะกินปลาช่อนเผานะคะช่วยเตรียมมาให้ด้วยนะคะอีก1
ได้เลยครับ
ชั่วโมงจะไปถึงค่ะรับรองมาถึงได้รับประทานทันทีเลยอร่อยตอนนี้ขออนุญาตชิม
ครับผม ได้ครับผม
ชื่อเมนู
เป็นตัวปลาฉาบะคังครับผม
ผัดฉาปลาคังนะคะ
แจมันก็จะมีหนังกรึบๆอะไรอย่างนี้ครับผม
หนังกรุบๆนะคะเป็นธรรมชาติของเขา
ใช่
อุ้ย ถึงรสถึงชาติถึงเครื่อง อร่อย
ใช่ครับ
ไม่คาวเลยค่ะ
ครับผมมันจะมีสมุนไพรเยอะครับเมนูมัทฉา
ไม่คาวเลย ใช่ใช่ได้กลิ่นสมุนไพรค่ะ
ครับผม
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ กลมกลืนไปหมดเลยนะคะรสชาติแล้วตอนนี้มาชิมแกงป่า
แกงป่าลูกชิ้นปลากายครับผม
ขออนุญาตชิมแกงป่าลูกชิ้นปลากรายนะคะ
ครับ
บางคนถามว่าอุ้ยปลากรายกลายเป็นอะไรเดี๋ยวตีเลยอย่ามาเล่นมุกแบบนี้
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะเปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันเลยครับเพราะว่า
ตั้งแต่
ตั้งแต่10 โมงถึง4 ทุ่มครับผม
แกงป่าลูกชิ้นปลากรายค่ะ
จะเป็นเนื้อสัมผัส ครับผม
มันเด้งดึงอ่ะ
ครับผม
มันเป็นรสชาติ ที่แท้จริงของแกงป่ามันต้องเป็นรสชาตินี้ค่ะเขาจะมีความสมุนไพร
ครับ ใช่แล้วหอมพริกแกง
ใช่หอมพริกแกงแล้วก็ตัวลูกชิ้นปลากรายเนี่ยมันเด้งดึงแล้วก็นุ่มมากๆก็มาถึงพระเอกของเราค่ะ
ครับ ใช่
อันนี้ซึ่งใช้เวลาทำนานพอสมควรนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะรับประทาน ปลาช่อนเผานะคะ แนะนำให้โทรมาก่อนนะคะโทรมาก่อนแต่ถ้าไม่โทรมาก็ไม่เป็นไรค่ะก็มานั่งรอเพราะว่านี่ก็มีโซนให้นั่งให้เดินแบบสวยงามบรรยากาศร่มรื่นนะคะถ้าหิวก็
โทรมาสั่งครับผม ครับ ใช่ ครับผม
กินกาแฟก่อนก็ได้น้ำกินไปแล้วลาเต้อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
อันนี้ข้างนอกจะทาด้วยเกลือครับผมแล้วก็
อ๋อ
มีสมุนไพรยัดไส้ท้องครับเพื่อมันจะมีกลิ่นหอมของ
อ๋อนี่แอบเห็นสมุนไพรตรงนี้ที่ยัด
สมุนไพรครับผม ใช่
ใส่ท้องมานะ เนี่ยมีหลายน้ำจิ้มแต่ว่าอย่างที่พี่น้ำบอกพี่น้ำชอบน้ำจิ้มแมงดา
ครับผม
นี่น้องขอลองแมงดานะคะ <laughs> อย่างอื่นมั่นใจว่าอร่อยแน่นอนนี่ก็เมนูขายดีของทางร้านก็จะเป็นเมนูขึ้นชื่อนะคะ
นะครับ ครับ
โอ้ยพ่อคุณเลย บ้าบอ
<laughs>
อร่อยอ่ะ
แล้วกลิ่นหอมของ
มันหอมมากอ่ะ
ใช่ครับ
นี่คือหอมจัดมาก เข้ากันดีกับ
กะเพรา
เนื้อแน่นๆของปลานะคะเข้ากันดีมากเลย
แล้วก็ ครับผม
แล้วก็จะ
มีผักเคียงใช่ครับผักกับไข่ต้ม
มีผักเคียงมีไข่ต้มด้วยอุ้ย ป้าจริงอร่อยมากเลย ฝากร้านขนาดนั้นไว้กับผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าเราอยู่ที่ไหนยังไงอะไรเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็ ครับผม ถ้าใครสนใจนะครับจองสถานที่ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0892062077 ครับหรือว่าทักไลน์มาได้ครับ LINE Official Assignment KNN สุพรรณครับผม รับจองงานแต่งรับทัวร์ครับผมมีหลายรูปแบบเลยครับ
ถ้าสนใจก็โทรมาคุยกันก่อนได้
โทรมาคุยกันก่อนได้ครับ
ว่ามา
หรือว่าว่างๆแวะทานกาแฟก็ได้ครับไม่เป็นไรครับทานขนมก็ยังดีครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับผม
แต่พี่นาว่านะถ้ามานะไม่กินแค่กาแฟขนมหรอกต้องกินของข้าวก่อนแล้วว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆคุณผู้ชมคะวันนี้ขอบคุณน้องกุ๋ยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเปลี่ยนสะดวกกันต่อกับทัวร์ทั่วตลาดค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะพี่นิดค่ะวันนี้ทำอะไรกินกันดีคะพี่นิด
สวัสดีค่ะ ก็จะมีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนู
ค่ะ
จะเป็น ทอดมันปลากาย ซึ่งปลากายที่สุพรรณเยอะมากค่ะ
ใช่ใช่แล้วเราก็ไปตามล่าหาวัตถุดิบกันมีอะไรบ้างคะตอนนี้ที่เราจะต้องซื้อ
ก็จะมี ปลา ปลากาย
ปลากรายค่ะ
ใช่ค่ะน้ำพริกแกง
น้ำพริกแกง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไปตามล่าหากันเลยครับพี่นิดไปค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
เพราะฟาร์มที่นี่
ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาล3เมืองสุพรรณบุรีกับพี่นิดสวัสดีอีกครั้งนะคะพี่นิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรกินกันดีคะพี่นิด
ก็จะมีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนู
ค่ะ
จะเป็น ทอดมันปลากาย ซึ่งปลากายที่สุพรรณเยอะมาก
ใช่ใช่ทอดมันปลากราย
แล้ววันนี้เราได้รับ ความอนุเคราะห์เนาะ
ค่ะ
สนับสนุนจากร้าน นพรัตน์ภัตตาคารนะ
โอ
อยู่ที่ห้น้าวัดป่าเลไร
อืมอร่อยมาก
ให้วัตถุดิบเรามา
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณร้านนพรัตน์มากค่ะ
ใช่ค่ะต้องขอบพระคุณร้านนพรัตน์
ค่ะ
เป็นอย่างสูงนะ
แล้วเราก็ไปตามล่าหาวัตถุดิบกันมีอะไรบ้างคะตอนนี้ที่เราจะต้องซื้อ
ต้อง ก็จะมี ปลา ปลากาย
ปลากรายค่ะ
ใช่ค่ะน้ำพริกแกง
น้ำพริกแกง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไปตามล่าหากันเลยครับพี่นิด
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
จัดเลยค่ะ
สวัสดีจ้าแม่จ๋าแม่ค้า
สนุกสนาน
วันนี้เราก็จะมาร้านผักของน้อง
ค่ะ
ตามช่วยกัน
แต่ว่าเราเอาบางส่วนไปแล้วค่ะก็จะมีวันนี้ก็จะมาซื้อพวกพริก
พริก
มะนาว
มะนาว
และเครื่องปรุงต่างๆเราจัดเตรียมไว้แล้วเนาะ
เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี
ตอนนี้ ก็เอาไปสัก20ใบ จ้ะ
จัดเลยค่ะโอ้โห
แล้วก็พริกสัก 2 ขีดเนาะ
อืมกินกันให้แซ่บ
ปากไม่แดงแล้วจะมีแรงทำงานเหรอคะ
<laughs> มีแซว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 
แซวแซว ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าค้าขายแบบ เพื่อนฝูงช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้
มันรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหม
รู้จักกันมานานแต่ก่อนที่นี่ก็ขายของในตลาด
อ๋อ อบอุ่นมากๆเลย
แต่พอไปทำร้านแล้วก็ไม่ได้เข้ามาในนี้10 กว่าปีแล้ว
อืม โอ้แต่ก็ยังจำกันได้เจอกันก็ยัง
นี่ใช่นี่ก็เหมือนแบบว่ามาเซฮัลโหล
เจอเหรอได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
เมนูทอดมันปลากรายที่นี่ค่ะเราต้องซื้อเครื่องแกงใช่ไหม
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่น
ใช่ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ร้านนี้
สายลากสลาย
เฮ้ย
เขาว่าอร่อย
สลบ ยกขยี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีคะ
สนุก่สนาน
ร้านพริกแกงแตงโมวันนี้เราจะมาทำ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลาย
ทอดมันปลากรายใช
ทอดมันปลากายโดยใช้พริกแกงร้านพริกแกง
่
ยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่
แตงโมเจ้าดังในสุพรรณ
โอ
นะ
พี่นิดใช้ตลอดพี่นิดใช้ตลอดก็จะมีพริกแกงค่ะ
้
พริกแกงเผ็ดพริกแกงป่า
ใช่ค่ะ
ตื่นก็ยก
แกงส้ม
วันนี้เราใช้พริกแกงป่า
กันไป ยกขยงความใหญ่
พริกแกงป่า
เพราะว่ารสชาติมันจะได้เข้มข้น
ตื่นแต่เช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยว
อืมเอาเลยไหมคะ
เอาเลย
เอาเท่าไหร่ดีคะ
ไปชิมไปเที่ยวไป
เอาสัก2 ขีด
2 ขีด
ชิมไป
ได้
ค่ะ
เลยค่ะ
ยกขยี
น้ำลายไหลรอแล้วเนี่ย
้
เป็นสูตรของอิสลาม
อ๋อ
ร้านนี้ แล้วพี่นิดก็ใช้ เครื่องปรุงน้ำพริกจากร้านเขาหมดเลย
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ เขาใช้น้ำพริกแกง
หอมจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อ๋อ
ใส่ถุงใส่ถุง กะทิร้านเขาก็โอเคค่ะสะอาด
ดีมากเลยใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นิดคะ เครื่องปรุงพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ปลากรายของเราก็พร้อมแล้วเราพักกันสักครู่ไหมคะ
ได้
ช่วงหน้าชิมขโมงโฉงเฉงค่ะ
จัดไป
เอาเลยค่ะนี่ ทอดมันปลากรายปลายพี่นิดนะคะขอบพระคุณมากเลยหอมหอมค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมนะคะ
เนื้อแน่นๆเลย ค่ะ ได้เลยชิมเลยค่ะ เหนียว เหนียว นะ
อร่อยนะไม่มีคำไหนจะพูดนอกจากคำว่าอร่อย
ก็คือต้องขอบคุณที่
นพรัตน์
นพรัตน์ด้วยแล้วก็คุณลูกน้ำที่ชิมแล้วถูกอกถูกใจ
ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ
ในเมนูนี้
อร่อยจริงๆค่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยมากด้วย กลมกลืน
ค่ะ
ลงตัวเป็นอันดีค่ะเป็นรสชาติที่รสชาติของทอดมันปลากรายที่เรา
ต้องบอกต่อ
ชอบเราต้องบอกต่อ
ใช่ค่ะ
ยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี แต่เราคิดว่าคุณค่าดีๆ มีได้มากกว่าที่เคย น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยันฮีวิตามินวอเตอร์
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%
อยากจะชวนเธอไป เที่ยวป่าหน้า ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ช่วงชิมขมงชงเชงค่ะน้ำอยู่กับพี่นิดพี่นิดค่ะวันนี้เราจะทำอะไรกินกันดีคะ
เมนูวันนี้ก็จะเป็นทอดมัน
ค่ะ ทอดมันปลากราย
ปลากาย
โอ้ซึ่ง ในส่วนของตัวทอดมันนี่เสร็จมาแล้ว
อภินัน ใช่ฮะอภินันทนาการมาจากร้านนพรัตน์ภัตตาคารอีกแล้ว
ฮะ มาจาก ร้านนพรัตน์ภัตตาคารตั้งอยู่ที่
วัดป่าเลไลฮะตรงข้ามกันนะ
อ๋อ ตรงข้ามวัดป่าเลไลนะคะซึ่งเป็นภัตตาคารเก่าแก่ซึ่งอยู่มานานมากแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยทุกเมนูลูกค้าประจำอยู่นี่ค่ะ พร้อมแล้วเราก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วใช่ไหมคะนี่น้ำจิ้มพี่นิดก็ทำมาแล้ว
ใช่ค่ะ ทอด ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างคะเราเริ่มได้เลยค่ะ เราก็ต้องปั้นทอดมัน ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะแล้วก็ปั้นทอดมันแล้วก็นำลงไปทอดเท่านั้นเอง
น้ำมันแบบเบาๆก่อน
อ๋อไม่ต้องเดือดมากใช่ไหมคะปกติ
ใช่ค่ะ
น้ำสังเกตแล้วว่าทุกร้านต้องมีแล้วทุกโต๊ะก็ต้องสั่งด้วย
ใช่
เออทำไมอะคะพี่นิดเรามาตั้งข้อสังเกตกันดีกว่า
เพราะว่าสุพรรณก็จริงๆแล้วเรื่องท่องเที่ยวจะเป็นเมืองรองนะแต่ว่าเรื่องอาหารนะ
ค่ะ อืมอันดับหนึ่งเลย
ต้องยก ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเอ่ย
ทุกคน ใช่ทุกคนที่มาสุพรรณต้องมาชิมอาหาร
ใช่ค่ะ
ก็จะขอโปรโมทงานมหกรรมอาหารอร่อยด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
วันที่10 กุมภาค่ะ
ค่ะ
เป็นต้นไปประมาณ7 วัน
อ่า
เขาจะมีงาน
งานอะไรนะคะ
มหกรรมอาหารอร่อยฮะ
อ๋อจัดที่ไหนอะคะพี่นิด
ลานกังสดาลนะ
ลานกังสดาลอยู่ที่
อยู่ที่ อำเภอรั้วใหญ่เหมือนกันนะ
อ๋อค่ะที่เราต้องใช้เวลาทอดนานพอสมควรใช่ไหมคะพี่นิด
แป๊บ
แป๊บหนึ่งเนาะ ทำอาหารนะคะห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยเพราะว่าเป็นงานศิลปะที่ต้องใช้ความละเมียดละไมนะคะความตั้งใจและความใส่ใจค่ะต้องใช้ฝีมือด้วยแล้วจริงๆตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่นิด
ใช่ ตีด้วยแกงน้ำพริกแกงแล้วก็
ค่ะ
ใส่เกลือนิดนึง
ค่ะ
ก็จะมีแบบน้ำตาลนิดเกลือหน่อย
อืมผสมกับเนื้อปลา
ใช่ฮะแล้วก็จะมี ใบมะกรูด
ค่ะ
แล้วก็ ถั่วฝักยาว
อ๋อ ยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมยากเหมือนกันยากเหมือนกัน
ยากค่ะ ค่อยๆตีแล้วก็ใส่น้ำเกลือทีละนิดทีละนิด
อ๋อ เมนูที่เราสั่งกันบ่อยๆนะคะแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังก็ยากเหมือนกันนะ
โบราณโบราณนะฮะทอดมันปลากายเขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ
ว่า
ปลาเห็ดค่ะทอดปลาเห็ด
อ่าใช่
ของเมนูสุพรรณนะ
ใช่ใช่ที่สุพรรณเขาจะเรียกว่าปลาเห็ดจิ้มขายเป็นไม้ก็มีนะใช่ไหมคะอ๋ออร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ไปตามงานวัดนะคะ
อันนี้เราจะโชว์เราใช้ชิ้นใหญ่หน่อย
อุ้ยพองนะขนาดพองสวย
ร้านนพรัตน์ภัตตาคารเลย
ค่ะ ถ้าใครที่ต้องการจะกินแบบนี้
ใช่ค่ะ
ไปหากินได้ที่ไหนคะเนี่ย
ร้านนพรัตน์ภัตตาคารฮะ
ร้านนพรัตน์ภัตตาคารเรียบร้อยเราพักสักครู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นเสร็จ เรียบร้อยฮะคุณน้ำชิมได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะนี่
โชว์
ทอดมันปลากรายฝ่ายพี่นิดนะคะขอบพระคุณมากเลยหอมหอมค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมนะคะ
เนื้อแน่นๆเลยค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ก่อนที่น้ำจะชิมนี่อะไรคะพี่นิดนี่
อ๋ออันนี้ <laughs> ผงโรยข้าวจากร้านเจนิดนะไม่มีใครเหมือนนะในประเทศไทย
โฆษณาหน่อย เพราะว่าทำเองเลย
ทำเองฮะตัวนี้คืออันดับแรกที่พี่นิดทำแล้วก็ประกวดนะแล้วก็ชนะที่หนึ่งมาค่ะ
นั่นก็คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบค่ะ
น้ำพริกปลาสลิดกรอบคือเป็นสูตรที่ว่าเป็นปลาหย่องค่ะใช่ฮะ
อันนี้มีขายที่ร้านพี่นิดด้วยนะคะ
มีค่ะมีช็อปน้ำพริกให้บริการ
เจนิดโภชนา
เจนิดสุพรรณค่ะ
เจนิดสุพรรณอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้
นี่ เจนิดสุพรรณท่านแท้ <laughs> เจนิดสุพรรณ
<laughs> นิดนึงฮะโฆษณาของนิดนึงฮะ
อร่อยแล้วต้องโฆษณา
อยู่ตรงที่หมู่บ้านศิริวัฒน์ใหม่ฮะ ออกมาจากกรุงเทพก็จะผ่านหน้าโลตัสแล้วก็จะเข้ามาในซอยศิริวัฒน์
อ๋อ
ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็ เชิญได้นะคะที่ร้าน
แวะได้เลยค่ะปักหมุด search ได้เลยใช่ไหมคะขึ้นเลยเจนิดสุพรรณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นเลย ใช่ค่ะ
มาถึงทอดมันปลากายเราค่ะเจนิด
ชิมเลย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลาย
อร่อย นะไม่มีคำไหนจะพูดนอกจากคำว่าอร่อย
ก็คือต้องขอบคุณที่
นพรัตน์
นพรัตน์ด้วยแล้วก็คุณลูกน้ำที่ชิมแล้วถูกอกถูกใจ
ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ
ในเมนูนี้
อร่อยจริงๆค่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยมากด้วย กลมกลืน
ค่ะ
ลงตัวเป็นอันดีค่ะเป็นรสชาติ ของทอดมันปลากายที่เรา
ต้องบอกต่อ
ชอบ เราต้องบอกต่อ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆค่ะ
ก็คือสำคัญ ที่มีความสำคัญคือร้านอาหารนพรัตน์ไม่มีส่วนผสมของผงชูรส
แล้วก็อร่อยซะด้วย
ใช่
อร่อยจริงๆด้วยตัวของเขาเอง
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่นิดมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
และต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะนมหนองโพน้ำตาลวังขนายน้ำดื่มยันฮีและกะทิอร่อยดีค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับยกโขยงยกขยี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
แต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยก